Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปี ตอนอายุ ห้าสิบห้า เราจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คำถามจากทางบ้านมา ทางบ้านเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเงินเดือนนะครับ หรือเงินสมทบที่เขาสมทบเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่ผมติ้งต่างเอาเงินสมทบสูงสุดละกัน เพราะว่าข้อมูลมีแค่นี้นะครับ ทางบ้านสอบถามมาว่าส่ง ยี่สิบสี่ ปีจะได้รับเท่าไหร่คะ พฤศจิกายน หกห้า จะครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ค่ะครับ งั้นผมติ้งต่างเป็นเงินเดือนแบบขั้นสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทละกันนะครับ ถ้าถ้าคุณคนนี้มาตอบอีกเดี๋ยวทำคลิปแยกให้อีกถ้าเป็นเงินเดือนที่ต่างจาก หมื่นห้าพัน นะ กรณีชราภาพนะครับ มาดูก่อนว่าเงินเข้าแก๊ปกรณีชราภาพหรือเปล่านะครับ เงินบำนาญชราภาพจะได้ก็ต่อเมื่อต้องจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ จะได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ยหกค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง นั่นก็คือถ้าค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ เอามาหารปุ๊บได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ยึดตัวนั้นแหละนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ มีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า นะครับ ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ มีการเพิ่มเงินเข้าไปด้วย ถ้าเกิดจ่ายมากกว่านี้ คราวนี้ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขนะ คุณพี่ท่านนี้ส่งมา ยี่สิบสี่ ปีได้บำนาญชัวร์นะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่งมา ยี่สิบสี่ ปี อายุ ห้าสิบห้า ได้บำนาญแล้วนะครับ เอาล่ะ เรามาคิดกันว่าจะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับ มาดูวิธีคิดและคิดตามกันนะครับ ส่งมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เราจะต้องหาส่วนเกินของสิบห้า ปีก่อนนะครับ โดยการเอา ยี่สิบสี่ ตั้ง ลบ สิบห้า เท่ากับ เก้า ปีนะครับ เพื่อเอา เก้า เนี้ยไป คูณหาเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้น ในการ ในการไปคูณกับเงินสมทบนะครับ จะได้ บำนาญที่มากขึ้นนะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ เก้า นะครับ โทษทีไม่ได้พิมพ์ตกไป คูณ เก้า เท่ากับ สิบสามจุดห้า นะครับ ยี่สิบบวก สิบสามจุดห้า นะครับ เท่ากับ สามสิบสามจุดห้า นะครับ คูณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ ห้าพันยี่สิบห้า บาทนะครับ จะได้รับบำนาญ ห้าพันยี่สิบห้า บาทตลอดชีวิตนะครับ เราไปดูตารางอื่นบ้าง ถ้าเกิดคุณส่งประกันสังคมนะครับ เงินสมทบประกันสังคมนะครับจำนวนปีไม่เท่า ยี่สิบสี่ ปีนะครับไม่เท่าตัวนี้จะได้เงินบำนาญเท่าไหร่นะครับไปดูกันถ้าส่ง สามสิบห้า ปีได้รับเงินบำนาญ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับส่ง สามสิบสี่ ปีได้รับเงินบำนาญ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่ง สามสิบสาม ปีได้รับเงินบำนาญ เจ็ดพันห้าสิบ บาทส่ง สามสิบสอง ปีได้รับเงินบำนาญ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทส่ง สามสิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ หกพันหกร้อย บาทส่ง สามสิบ ปีได้รับเงินบำนาญ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้รับเงินบำนาญ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่ง ยี่สิบแปด ปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทส่ง ยี่สิบหก ปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบห้า ปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้รับเงินบำนาญ ห้าพันยี่สิบห้า บาทส่ง ยี่สิบสาม ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันแปดร้อย บาทส่ง ยี่สิบสอง ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับเงินบำ เงินบำนาญ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทส่ง ยี่สิบ ปีได้รับเงินบำนาญ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทส่ง สิบเก้า ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันเก้าร้อย บาทส่ง สิบแปด ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่ง สิบเจ็ด ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทส่ง สิบหก ปีได้รับเงินบำนาญ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทส่ง สิบห้า ปีได้รับเงินบำนาญ สามพัน บาทนะครับ อ่านี่คือตารางนะครับตารางที่ผมคำนวณว่าถ้าส่งจำนวนปีอื่นๆจะได้เท่าไหร่นะครับเพื่อจะได้เป็นความรู้ให้กับคนที่เข้ามาด้วยบางคนเนี่ยเงินเดือนเท่ากันเลยนะครับแต่ส่งจำนวนปีไม่เท่ากันจะได้รับทราบไปนะครับจะได้รับทราบไปก่อนจากกันนะครับเรามาทำความรู้จักกับสูตรแคร์นะครับหรือสูตร บำนาญประกันสังคมที่คาดว่าในวันข้างหน้าจะได้ใช้กันนะครับสูตรแคร์คืออะไรสูตรแคร์คือการคำนวณเฉลี่ยตลอดชีวิตการทำงานนะครับโดยจะคิดค่าจ้างทุกเดือนที่เคยส่งมาปรับอินเด็กซ์ค่าจ้างในอดีตให้เป็นค่าเงินปัจจุบันก่อนนำมาคำนวณหรือเรียกว่าแบบปรับเงินเฟ้อเนาะนะครับปรับเงินเฟ้อให้มันสอดคล้องกันนะครับแล้วก็เน้นหลักส่งมากได้มากส่งน้อยได้น้อยตามสัดส่วนนะครับซึ่งข้อมูลนี้อ้างอิงจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยกองวิจัยและพัฒนาสำนักงานประกันสังคมซึ่งสูตรแคร์นั้นนะครับจะเริ่มใช้คาดว่าจะเริ่มใช้ในปีหกเก้าแต่ไม่ต้องตกใจมันมีช่วงกติกาการเปลี่ยนผ่านนะครับ ซึ่งกติกาการเปลี่ยนผ่านนั้นผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้วประมาณ แปดแสน กว่าคนนิดๆเนี่ยนะครับ หนึ่ง ไม่มีใครได้รับบำนาญลดลงนะครับใครที่คำนวณสูตรใหม่แล้วได้บำนาญน้อยลงก็จะยึดบำนาญเดิมใครคำนวณสูตรใหม่แล้วได้บำนาญเพิ่มขึ้นก็จะใช้สูตรใหม่นะครับทำให้ทุกคนมีบำนาญที่เหมาะสมใครที่บำนาญหลักพันนิดๆเก้าร้อยกว่าๆก็จะได้